กิจวัตรประจําวันของพลานหันที่นอกจากจะเข้าป่าล่าสัตว์แล้วก็ยังเอาชิ้นส่วนของสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ออกไปขายยังตัวเมืองที่อยู่ไกลออกไปจากหมู่บ้านของตนเองซึ่งทุกครั้งไม่ว่าจะเข้าไปล่าสัตว์ในปา่าหรือว่านําชิ้นส่วนของสัตว์ป่าออกไปขายพลานหันมักจะไปกับเพื่อนที่มีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่หนุ่มซึ่งก็คือพานชายแม้ว่าทั้งคู่จะเข้าป่าล่าสัตว์ไปด้วยกันทุกครั้งแต่ก็จะแยกกันไปหาที่นั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าคนละทีกัน พลานหันแกไม่ชอบเข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าลึกเพราะว่าบริเวณที่แกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่เป็นประจำนั้นก็ถือว่าลึกมากและไกลจากหมู่บ้านอยู่พอสมควรแล้วส่วนพานฉายทุกครั้งที่เข้าไปในพื้นป่าก็มักจะเดินเลยจากจุดที่พลานหันนั่งห้างอยู่เข้าป่าลึกไปหลายชั่วโมงกว่าจะหาที่เหมาะๆมัดห้างของตนเองขึ้นมาตามความชอบที่เคยทำมาทุกครั้งตั้งแต่สมัยหนุ่มๆขากลับออกมาจากป่าพลานฉายก็จะเดินออกจากป่าลึก เดินเท้าออกมาจากจุดที่ตนเองเข้าไปนั่งห้างก่อนที่จะมาถึงจุดที่พานหันนั่งห้างอยู่เพื่อจะรอกลับเข้าหมู่บ้านพร้อมกันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งความจริงแล้วเมื่อสมัยหนุ่มๆทั้งคู่ก็เคยนั่งห้างด้วยกันไม่ว่าจะเข้าไปยังผืนป่าแถบไหนเพิ่จะแยกจากกันเมื่อสี่หปีที่แล้วนี่เองทั้งคู่ต่างก็เป็นพลานมีฝีมือดีไม่ต่างกันกับพลานรุ่นเล็กลุ่นใหญ่ที่หากินอยู่ในผืนป่าเดียวกัน ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์และยๆใดๆแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าสิ่งที่เกิดจากสัตว์ป่าหรือว่าอาถรรพ์ต่างๆก็ตามวิชาอาคมก็มีติดตัวกันอยู่บ้างพอสมควรพอที่จะเอาตัวเองรอดปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่อยู่ในผื้นป่าได้เนื้อหนังชิ้นส่วนของสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ทั้งคู่ก็จะหามกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อให้เมียของตนเองได้ชำแหละแยกชิ้นส่วนต่างๆไปทำตามกลับมาวิธีที่ตนเองนั้นถนัดนั่นก็คือการลมควันและตากแห้ง บางส่วนก็จะเก็บเอาไว้กินบางส่วนก็จะเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินที่ได้มานั้นซื้อข้าวของจําเป็นกลับมาที่หมู่บ้านซึ่งชาวบ้านหรือแม้แต่พลานที่ต่างก็หาของป่ากลับมาได้ก็จะทําวิธีการเดียวกันหมดคือเก็บเอาไว้กินแล้วก็ไปขายก็เลยทําให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านแม้วัดจะอยู่ในผืนป่าไม่ได้อดจากลําบากยากเข็นอะไรมากนักการเดินเท้าเพื่อน,นําเอาของป่าออกไปขายยังตัวเมืองจะใช้เวลาเดินไปกว่าจะถึงค่นคอรวัน จึงได้นำเอาของป่าพวกนั้นไปขายไม่หมดช่วงเย็นก็มักจะพักกันอยู่ตามวัดตามวาที่อยู่ในตัวเมืองก่อนที่ล่งเช้าจะนำเอาของป่าของตนไปขายในตลาดอีกครั้งจนหมดก็นำเอาเงินที่ได้มาไปซื้อข้าวของเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็รีบเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านก็กินเวลาป่าเข้าไปสองวันเต็มเต็มแล้วของป่าที่ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานพากันเอาออกไปขายในตัวเมืองมีเท่าไรก็หมดไม่เคยมีเหลือกลับมาเพราะเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลาที่พลานหันกับพลานฉายจะต้องเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอีกครั้งทั้งขู่ก็สะพายย่ามแบกปืนเดินหายเข้าป่าไปที่ท้ายหมู่บ้านตั้งแต่ช่วงหลังกินข้าวเช้าอิ่มทั้งสองไม่เคยล่าสัตว์ใหญ่แม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่ามันเกินความจำเป็นที่จะขนเอาชิ้นส่วนของมันกลับมาได้ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นหมูป่ากับกวางป่าที่นอกจากเนื้อหนังของมันจะเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วทั้งเขี่ยวหมูป่าและเขากวางก็ยังมีราคาสูง เป็นที่ต้องการกับผู้ที่ชอบสะสมและนำเอาไปเป็นเครื่องล้างของขังเดินเท้ากว่าจะถึงที่ไมายที่พลานหันมักจะเข้าไปนั่งห้างอยู่เป็นประจำก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงเทียงทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันโดยครั้งนี้พลานชาได้สั่งเอาไว้ว่าหากว่าตนเองกลับมาไม่ทันก็ขอให้พลานหันกลับไปก่อนซึ่งพลานชาเองก็เคยสั่งกับพลานหันแบบนี้มาแล้วหลายครั้งไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไร หลังจากที่จัดการกับหมูป่าตามที่ต้องการได้แล้วในช่วงดึกดึกรุ่งเช้าพลานหันก็ได้หามเอาหมูป่าตัวขนาดพอเหมาะกลับเข้าหมู่บ้านทันทีโดยไม่ต้องรอพลานช้ตามที่แกได้สั่งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อกลับไปถึงหมู่บ้านแล้วพลานหันก็ได้เอาหมูป่าตัวนั้นให้เมียเป็นผู้จัดการทั้งหมดส่วนตนเองก็ใช้เวลาช่วงกลางวันพักผ่อนตื่นขึ้นมาในช่วงบ่าย,ายก็ล้างหน้าล้างตากินข้าวกินปลาเสร็จสับก็ได้เดินไปที่เรือนของพลานช้ ที่แม้จะอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่เรือนของทั้งสองก็อยู่ห่างกันเกือบครึ่งกิโลเมื่อไปถึงก็เห็นเมียของพลานฉายเก็บกวาดเรือนชานของตนเองอยู่เมื่อเห็นพลานหันเข้าไปกระถามไทยว่าทําไมถึงไม่เห็นพลานฉายกลับออกมาจากป่าเสียทีซึ่งนี่มันก็ใกล้จะเย็นมากแล้วพลานฉายไม่เคยทําตัวเหลวไหลแบบนี้มาก่อนแม้ว่าหลายครั้งจะกลับออกมาจากป่าช้ากว่าพลานหันก็ไม่น่าจะเกินเที่ยงเมื่อรู้ว่าพลานฉายยังไม่กลับออกมาจากป่า พลานหันจึงได้เดินกลับไปที่เรือนของตนเองตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรว่าจะมีเหตุการณ์หลายๆตามมาคิดเสียว,ว่า้าย็นนี้พลานฉายยังไม่กลับออกมาจากป่าก็น่าจะเป็นพ่งนี้รุ่งเช้าก็คงจะกลับออกมาเองรุ่งเช้าของวันลุงขึ้นพลานหันก็จัดเตรียมชิ้นส่วนของสัตว์ป่าที่เมียได้เตรียมเอาไว้ให้เพื่อจะนำเอาไปขายในตัวเมืองนั่งกินข้าวกินปลาเสร็จก็ช่วงสองโมงกว่าถึงได้หาบเอาตะกา ที่ใส่เนื้อหนังของหมูป่าที่ลมควันเอาไว้เดินออกจากบ้านไปตรงดิ่งไปที่เลือนของพลานชายเพราะต้องผ่านไปที่นั่นอยู่แล้วเมื่อไปถึงถามไทยเมียของพลานชายก็ยังไม่เห็นวีแววว่าพลานชายจะกลับออกมาจากป่าแต่ก็ต้องหาบเอาของเข้าไปขายในตัวเมืองอยู่ดีก็เลยไม่ได้ถามไทยพูดคุยอะไรกันมากมายนะักกลับมาจากตัวเมืองก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้จําเป็นใส่หาบกลับมาด้วยสองวันที่พลานหันเข้าไปในตัวเมือง กลับมาแวะถามไทยเมียของพลานฉายก็บอกว่าป่านี้พลานชายก็ยังไม่กลับออกมาจากป่าเลยเมื่อรู้แบบนั้นก็ทําให้พลานหันรู้สึกร้อนล้นเป็นห่วงพลานฉายสึกเป็นเพื่อนรักว่าไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพลานชายหรือไม่เวลาที่กลับมาจากตัวเมืองถึงหมู่บ้านนั้นก็เป็นช่วงเวลาใกล้จะเย็นแล้วก็คงจะต้องรอเวลาให้ถึงเช้าของวันลงขึ้นเสียก่อนคืนนั้นพลานฉายได้หลับพักผ่อนเต็มที่เพื่อจะได้มีแรงเข้าป่าไปตามหาพลานฉาย เมื่อมองหน้าเข้าไปยังผืนป่าในช่วงสายๆพบเห็นกับพลานบางส่วนที่ออกมาจากผืนป่าถามถ่ยถึงพลานฉายก็ไม่มีพลานคนไหนพบเห็นหล่องรอยของพลานฉายแม้แต่คนเดียวไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพลานฉายต้องมีเรื่องแน่เวลาผ่านมาถึงสองสามวันแบบนี้ถ้าหากไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็คงจะออกมาจากผืนป่าแล้วแกรีบสาวเท้าเดินเข้าป่าเลยจุดที่แกนั่งห่างอยู่เป็นประจำเข้าไปลึกมากพอสมควรก็ไม่พบเห็นหล่องรอยอะไร ที่พลานใช้จะทิ้งเอาไว้ให้เห็นบ้างระหว่างที่เดินเท้าสํารวจไปทั่วก็ต้องระวังภัยอันตรายรอบด้านเพราะก็ยังไม่รู้ว่าพลานใช้เจอกับอะไรเข้าซึ่งมันก็อาจจะเป็นสัตว์ป่าดูร้ายที่พลานป่าทั่วไปมักจะเจอกันอยู่เป็นประจําบางคนก็เคยถูกสัตว์ป่าทําร้ายบาดเจ็บหรือไม่บางคนก็ถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายเป็นผีเฝ้าป่าไปเลยก็มีซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่ทําให้พลานหันหวั่นวิตกเป็นอย่างมากไม่อยากให้พลานใช้สึกเป็นเพื่อนรัก ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นหลังจากที่ใช้เวลาเดินสำรวจไปทั่วก็ไม่พบเห็นหล่องรอยใดๆเลยเวลาก็ใกล้จะคำ่าเต็มทนแล้วพรานหานจึงได้ตัดสินใจหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห่างเพื่อเป็นที่พักกะว่ารุ่งเช้าของวันลุงขึ้นจะต้องออกตามหาใหม่จนกว่าจะพบหรือไม่ก็เจอร่างของพรานชายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหลายพื้นที่ของผืนป่าที่เข้าไปสำรวจจนทั่วก็ยังไม่พบเห็นหล่องรอยว่าจะมีสัตว์ร้ายใดๆ หลังจากที่มัดห่างเพื่อเป็นที่พักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มองสำรวจไปทั่วเพื่อว่าจะเห็นล่องรอยอะไรบ้างจนแสงตะวันเริ่มลับไปจากฝากฟ้าความมืดก็เข้าปกคลุมทันทีแทบจะมองอะไรไม่เห็นอีกทั้งผืนป่าในบริเวณนั้นก็ยังเงียบแทบจะไม่ได้ยินเสียงสัตว์ป่าเสียด้วยซ้ำผ่านไปจนถึงสองทุ่มก็ยังไม่ได้ยินแม้แต่เสียงของจริงหลีดมแมลงใดๆแสงจันทร์ก็ช่างไม่เป็นใจไม่ยอมโผล่ขึ้นมาสาดแสงให้ได้เห็นอะไรได้บ้างเลย จนช่วงเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้แห้งย่องเข้ามาเบาๆใกล้กับนั่งห้างของพลานหันแกจึงพยายามเพ่งสายตามองหาเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นเพราะคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ป่าแต่ก็ยังมองไม่เห็นว่ามันมาทางไหนก่อนที่เสียงของมันจะเงียบหายไปเป็นเวลาเกือบครึ่งชงั่วโมงซึ่งพลานหันที่อยู่บนนั่งห้างกระแทบจะไม่กระดิกเพราะยังไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์อะไรกันแน่อาจจะเป็นสัตว์ร้ายก็เป็นได้ ปืนในมือก,ก็กำเอาไว้แน่นเพื่อเตรียมพร้อมหาว่าเกิดอะไรขึ้นจนแสงจันทร์เริ่มพ้นโผยอดไม้ขึ้นมาสามารถที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้บ้างสายตาของพลานหันก็มองเห็นร่างของคนผู้หนึ่งยืนงอนมองขึ้นมาบนนั่งห้างของตนเองก็ต้องทำเอาตกใจเพราะว่าร่างที่เห็นนั่นก็คือพลานฉายเพื่อนรักของตนเองนั่นเองไม่รู้ว่าพลานฉายโผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทันได้คิดได้สังเกตอะไรทั้งสิน้น รีบบอกเพื่อนลักให้รีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างทันทีซึ่งล่างของพลานชายก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรทำท่าทางเพื่อจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างของพลานหันแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถที่จะปีนขึ้นมาได้นั่นก็เลยทําให้พลานหันเกิดความสงสัยขึ้นมาจึงได้ถามว่าทําไมวันนี้ถึงปีนขึ้นมาบนต้นไม้ไม่ได้พลานชายก็ไม่ได้ตอบอะไรยังคงทําท่าตะเกียกตะกายจะปีนขึ้นมาอยู่แบบนั้นพลานหันสังเกตได้อีกอย่างก็คือว่าที่ตัวของพลานชาย ไม่รู้ว่าอาวุธปืนกับยามที่ใช้สะพายอยู่เป็นประจำหายไปไหนยิ่งทำให้พลานหันเพิ่มความสงสัยในตัวของพลานฉายขึ้นมาเพราะถามอะไรก็ไม่ยอมตอบยอมพูดสายตาของพลานฉายได้แต่จ้องเขม็งขึ้นไปบนนั่งห้างบังเอิญว่าสายตาของพลานหันมองเห็นบางอย่างกระดิกอยู่ทางด้านหลังของพลานฉายเข้าก็เกิดความตกใจขึ้นมาเพราะแม้ว่าจะเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อน แต่ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์พบเจอมาด้วยตัวเองซึ่งก็ด้วยความที่เป็นพรานที่มีประสบการณ์มากคนหนึ่งจึงได้ล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามบริกรรมคาถาอาคมของตนเองที่พอมีเป่าพรวดพรวดลงไปที่กระสุนปืนแล้วก็สับเปลี่ยนกระสุนปืนที่อยู่ในลำกลองออกใส่กระสุนอาคมของตนเองเข้าไปแทนก่อนที่จะหันปลายกระบอกปืนลงไปที่ล่างของพลานายแล้วก็สับไกปองโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก กระสุนพุ่งเข้ากลางหน้าผากของพลานชายที่แงน,าน,น้าขึ้นมองจนสุดหวบลงไปที่พื้นส่งเสียงร้องโหกออกมาเสียงดังลั่นโดยความเจ็บปวดเพียงแค่พลิบตาเดียวเท่านั้นมันก็ลุกพลวดพลาดกระโจนหนีออกไปจากใต้นั่งห้างของพลานหันทันทีโดยที่ร่างของมันได้เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วแม้จะรู้สึกตื่นเต้นและตกใจอยู่บ้างแต่พลานหันก็ยังมีสติพอที่จะจัดการกับไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้แม้จะมันได้ทําให้มันถึงกับตาย แต่มันก็คงจะหนีไปไม่รอดกระสุนอาคมที่เจาะพุ่งเข้ากลางแสกหน้านั้นคงจะไม่ทําให้มันรอดจากความตายไปได้แน่รุ่งเช้าจะรีบตามไปสํารวจว่ามันหนีไปตายอยู่ที่ไหนแน่เผื่อว่าจะพบเห็นหลองรอยของพรานฉายสืกเป็นเพื่อนรักบ้างพอฟ้าสางของวันลุกขึ้นพรานหันรีบปีนลงจากนั่งห้างเดินตามหลองรอยเลือดของไอ้ลยเสือสมิงที่ถูกยิงไปเมื่อคืนออกจากจุดที่แกนั่งห้างไกลออกไปเกือบกิโลเมตร ก็บพบร่างของไอไล่เสือสมิงนอนตายจมกองเลือดอยู่ในพุ่มไม้ตาเลือกถลนอาปากั้งจึงได้เดินสำรวจไปทั่วๆบริเวณนั้นถึงได้พบร่างของพลานชายที่นอนตายอยู่ไม่ไกลจากร่างของไอไล่เสือสมิงนั่นมากนักโดยที่ร่างของพลานชายนั้นถูกกัดฉีกเนื้อหนังกินไปจนหมดเหลือแต่เศษซากโครงกระดูกกับหัวเสื้อผ้าและข้าวของที่พอจะจำได้ว่าเป็นของพลานชาย รู้แน่ว่าต้องเป็นฝีมือของไอ้ลายเสือสมิงตัวนี้เป็นแน่เมื่อคืนตั้งใจเอาไว้ว่าหากไม่พบร่างของพานชายัยก็จะถลกเอาหนังของไอ้ลายเสือสมิงกับเขียวของมันออกไปขายในตัวเมืองคงจะได้ราคาอยู่มากโขแต่พอมาเจอร่างของพานชายัยจึงได้ตัดสินใจห่อเอาร่างของพานชัยที่เหลือย้อนกลับไปที่หมู่บ้านแม้จะสร้างความเสียใจให้กับพลานหันเป็นอย่างมาก แต่กระคงจะทําอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นโชคดีแล้วที่สามารถจัดการกับไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นตนเองอีกคนที่ต้องกลายไปเป็นเหยื่อให้กับมันหากมันดักซุ่มโจมตีระหว่างทางไม่โผล่เข้าไปที่นางห้างของตนเองเมื่อคืนสะก่อนเมื่อนำร่างของพลานฉายกลับไปที่หมู่บ้านก็สร้างความเสียใจยให้กับลูกเมียของพลานฉายเป็นอย่างมากหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นพลานหันแกจึงต่างปฏิญาณเอาไว้ว่า จะดูแลครอบครัวของเพื่อนรักเป็นอย่างดีซึ่งเวลานี้ลูกชายของพลานฉายก็สิบกว่าขวบแล้วอีกไม่กี่ปีก็สามารถที่จะเรียนรู้วิชาการล่าสัตว์เพื่อที่จะหาเลี้ยงผู้เป็นแม่และน้องๆได้ต่อไปอย่างไม่ยากลําบากเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พลานหลายคนก็เคยพบเจอมาแล้วซึ่งมันก็สร้างความเจ็บปวดเสียใจให้กับครอบครัวและผู้ที่อยู่ด้านหลังไม่น้อยแต่ชีวิตมันก็ต้องดําเนินไปตามการเวลาของมัน ไม่มีทางที่ใครจะหลีกเลี่ยงพ้นเรื่องเหล่านี้ไปได้แม้แต่คนเดียวไม่เว้นแม้แต่พรานหันหลังจากวันนั้นก็ไม่เคยอยู่ในความประมาทแม้แต่ครั้งเดียวอยาาเมื่ออยู่ในผืชป่า